อร่อย มีเนื้ออยู่นิดนึง แล้วอ่ะโดนแกล้งมันลงไม่เป็นท่าไง ถ้าว่ารอบนี้ขอให้ลงเป็นท่าหน่อย คือแบบว่า สวัสดีค่ะ นะคะนิวก็อยู่ที่ จังหวัดระนองนะคะ เมื่อคืนฝนตกลมแรงมากนะคะ แต่ว่า EP นี้ ตามบายสไตล์บอสนิวนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูสวนนะคะ สวนนิวนี่แหละ ส่วนใหญ่อะคนเขาจะชอบ <laughs> เวลามีแบบสมาชิกที่เขาอายุเยอะๆหน่อยผู้สูงอายุเขาจะจับมือนิวอะแล้วเขาจะ แล้วน้องนิวอะทำงานบ้างหรือเปล่า เพราะมือนิวนิ่มมากนะคะ ไม่รู้ทำงานเป็นหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จะพาไปลุยเขาลุยโคลนนะคะ ลองดูว่าทำได้หรือเปล่านะคะ ก็ตอบไปว่าทำได้ค่ะนิวเป็นลูกเกษตรกรแล้วมันเป็นเกษตรกรจริงหรือเปล่า ไปค่ะ ไป เหนื่อย ที่แปลงนี้นะคะ มันเป็นเชิงเขา เป็นภูเขา นะคะ มีเนื้อที่ประมาณสัก 65 ไร่ นะคะ ปลูกแซมหมดทุกอย่างเลย สวนกาแฟ สวนทุเรียน แต่หลักๆเลยก็คือกาแฟทุเรียนนะคะ หมาก กาแฟทุเรียนหมาก แล้วก็โกโก้ โกโก้เนี่ยปลูกแซม เดี๋ยวหนูจะพาขึ้นไปดูข้างบน ว่ามันอยู่ร่วมกันยังไง บางคนบอก ปลูกทุเรียน เอาอะไรไว้ใต้ต้นมันอ่ะ มันจะไม่สมบูรณ์ มันจะไม่อะไร เดี๋ยวจะพาไปพิสูจน์นะคะ มันไม่สมบูรณ์ตรงไหน ไปดูกันค่ะ ไป สวนฝั่งนี้เป็นทุเรียนรุ่นเล็กนะคะ อายุประมาณ 7-8 ปีนะคะ รุ่นนี้แล้วก็มีโกโก้ โกโก้นี่ รุ่นนี้เลย อันนี้คือ รุ่นกลางของสวนนิวนะคะกำลังติดดอกติดลูกเต็มเลย นี่คือต้นโกโก้อายุปีกว่านะคะ ก็ปลูกแบบสับวางแบบนี้เลย ก็มีกาแฟนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาเดินไปดู เมื่อคืนอ่ะลมแรงมากนะคะ ทุเรียนเห็น สมาชิกบางคนก็ บอกว่า ลูกทุเรียนฉีกขาดนะคะ พอนิวมาดูของตัวเองก็ <laughs> เยอะเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกันเนี่ยมันลงมาแบบนี้เลย แบบลูกหนึ่งหลายบาทอะ ก็ อันนี้ก็เอาไปกินไม่ได้นะคะอ่อน อายุประมาณแค่3 เดือนเองเนี่ย ฉีกเยอะนะคะ รุ่นนี้เยอะเหมือนกัน เนี่ยสวยๆแบบนี้เลยอะฉีกเยอะ อันนี้แค่ต้นเดียวเนี่ย เขาวางไว้นี่ เดี๋ยวถ้าขยันก็จะมาเอาไปทำเป็นไอติม มันก็ดกนะคะทุเรียนอ่ะ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วยิ่งช่วงไอ้เนี่ยหนูชอบมากเลยเวลาหนูรดน้ำอ่ะช่วงฤดูแล้งอะค่ะ มันไม่ต้องรดเยอะเพราะว่าดินตรงเนี้ยมันซับน้ำอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีต้นไม้อยู่ข้างบนนะคะ เนี่ยกาแฟเนี่ยอายุเยอะๆมันก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ ต้นนี้น่าประมาณ 20-30 ปีแล้วเนี่ย กาแฟเนี่ย พ่อกับแม่หนูอ่ะแกขยันนะเนาะเวลาแกกินสับปะรดหรืออะไรที่ไหนนะคะ เอามาปลูก สายพันธุ์อะไรไม่รู้ แกมาจากเพชรบูรณ์นะคะจะเอามาฝังไว้แบบเนี้ย เต็มภูเขาเลย เนี่ยค่ะ มันก็เอาไปทำกับข้าวได้ทำแกงส้มหรือจะเอาไปกินเป็นแบบผลไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดนะคะ แกจะฝังแบบเนี้ยไว้เต็มภูเขาเลย มันจะมีที่เป็นลูกแล้วก็มีเดี๋ยวหนูจะพาไปดูแบบไซส์ใหญ่ๆเลยอะอยู่ตรงนู้น เนี่ยคือแบบจะมีทุกระยะของสวนเลยนะคะ เวลามี คนเขามาตัดหญ้ามาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้กินในเนี้ยค่ะ ไปด้วยเพิ่มพลัง เดี๋ยวจะพาไปดูโซนนู้น อันนี้เป็นทุเรียนเล็กนะคะ ทุเรียนเล็ก โซนเนี้ยนิวปลูกกับพ่อตอนนั้นมาซื้อที่แปลงเนี้ย ฝั่งนึงอะที่เขาขายก่อนอะ เขาปลูกเป็นต้นทุเรียนแบบต้นโตไว้แล้ว ตอนต้นประมาณไซส์นี้ละค่ะ ทีนี้แปลงเนี้ยก็เป็นน้องชายเขาก็ขายต่อไปอีก พ่อซื้อก็ปลูกทุเรียนเต็มหมดเลย แปลงนี้ทุเรียนประมาณ1,000 กว่าต้นนะคะ เป็นไซส์นี้อยู่ประมาณ 400 450 นะคะ ก็มีเล็กกว่านี้อีกข้างบน เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพาเขาไปดูเขาตัดทุเรียนนะคะ ฝั่งโน้นมีคนมาตัดทุเรียนวันนี้ไป นิวไปที่ จังหวัด น่าจะจังหวัดตรังไม่ตรังก็พัทลุงนี่แหละ เขาบอกนิวว่า ปลูกอะไรที่อยู่แบบใต้ต้นทุเรียนอ่ะมันไม่ดี มันจะทำให้ทุเรียนอ่ะเป็นลูกไม่ดี เป็นโรคเยอะ นะคะหนูก็นั่งฟังเป็นชั่วโมงเลยอะ แล้วหนูอยากจะฝากถึง สมาชิกที่คิดอย่างนั้นนะคะ สวนนิวเนี่ยมีทั้งโกโก้มีทั้งกาแฟ มีทั้งหมากนะคะอยู่ใต้ต้นทุเรียนเลย ทุเรียนก็ไซส์นี้เลย แล้วลูกเนี่ย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ส่งออกได้ด้วยทรงนี้นะคะน้ำหนักดี อันนี้ สนับสนุนโดย นี่เลยพ่อมองกล้องหน่อย อันนี้คุณอำพลนะคุณอำพลปิตายัง
รูปนี้ไหม
ถามพ่อนะคะพ่อทำทุเรียนมากี่ปีแล้วคะพ่อทำทุเรียนมากี่ปีแล้ว
20 ปีได้แล้ว
20 กว่าปี20 กว่าปีแล้ว นะคะแล้วพ่อปลูกกาแฟปลูก โกโก้ไว้ข้างล่างมีปัญหาไหมคะ
ไม่มีนะครับไม่มี
มองกล้องบอกผู้ชมหน่อยมีปัญหาไหมคะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะคะ ปีหนึ่งนี่รายได้จากทุเรียนประมาณกี่หลัก
7 หลัก
7 หลักนะคะสำหรับท่านที่กำลังจะตัดสินใจปลูกใหม่บอกเฮ้ยทุเรียนฉันยังเล็กอยู่ฉันจะปลูกต้นโกโก้กับกาแฟไปข้างล่างกลัวมันเป็นโรคอันนี้คือคนยืนยันนะคะอันนี้คือคนทำจริงก็7 หลักนะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะปลูกได้นะ สวยด้วย ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้บริษัท Southern thaicocoa นะคะก็ให้การสนับสนุนการรวมกลุ่มแบบวิสาหกิจนะคะซึ่งตอนนี้สนับสนุนวิสาหกิจเกษตรกรรมเพื่อความยั่งยืนอยู่นะคะก็ตอนนี้ก็ทำทุเรียนนะคะทุเรียนสด ส่งออกนะคะ ทุเรียนทอดทุเรียน freeze dry นะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหม่นะคะก็คือปกติชาวสวนบ้านเราก็จะมีบ่อน้ำพักน้ำไว้รดในฤดูแล้งอยู่แล้วนะคะก็เลยให้เอาปลานิลมาเลี้ยงด้วยซึ่ง เราจะช่วยในการส่งออกเป็นปลานิล frozen ไปที่ตะวันออกกลางนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปประเมิน บ่อปลานิลแล้วก็ไปดูแปลงโกโก้ของพี่เหน่งด้วยนะคะที่จบล.ไปกันเลยค่ะไป คือแบบว่าค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสวนของพี่ภูลแล้วนะคะแล้วก็นี่คือพี่ภูลนะคะสวัสดีค่ะนี่คือพี่หลิมนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ภูลกับพี่หลิมเนี่ยเป็นคู่บ่าวสาวกันนะคะ วันนี้เราก็
จ้า
มาอยู่ที่สวนพี่ภูลเป็นสวนผสมนะคะพี่ภูลกับพี่หนิงเนี่ยเป็นพี่น้องกันนิวรู้จักกับพี่ภูลกับพี่หนิงมาตั้งแต่ปี60นะพี่นะทำกาแฟด้วยกันมาก่อนนะคะแล้วก็นิวก็ชวนให้แกมาปลูกกาแฟ ปลูกโกโก้ไอวันนะคะแกก็ปลูกแต่ว่าแปลงแรกเอาไปปลูกที่สวีใช่ไหมพี่พูน
จ้ะ
ประมาณกี่ต้นพี่
พันต้น
พันต้น แล้วที่เนี่ยปลูกประมาณกี่ต้น
ตัวนี้พันเหมือนกันจ้ะ
พันประมาณ
ประมาณ 2,000 2,000 2,200
2,000 กว่า 2,200 ต้นนะคะส่วนรุ่นนี้คือรุ่นเล็กนะคะก็ปลูกแซมแบบนี้เลยสวนพี่พูนก็มีทุกอย่างนะคะมีทุเรียนหมอนทองนะคะทุเรียนบ้านกาแฟโกโก้มีทุกอย่างเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ไปพี่พูน
ไป
ทุเรียนก็เยอะนะคะหลายร้อยกำลังเป็นลูกอยู่ เดี๋ยวไปดูทางโน้น เฮ้ยมันลื่นจริงอะเนี่ย
นั่นนี่โทรศัพท์มาค่ะรับไหมคะ
ไม่รับค่ะตอนนี้รับไม่ได้ ส่วนผสมจริงๆนะคะเดี๋ยวหนูจะพาเข้าไปดูข้างในตอนนี้ มีเงาะด้วยเนี่ยเงาะที่เนี่ยนิวเวลานิวมาเอาอ่ะนิวก็จะมาเอาไปทีละเข่งไง เวลาเอามาคืนก็เอามาคืนทีละโล เก็บอะไรอ่ะพี่พล
มาไฟจ้า
มะไฟจ้ามะไฟหวานไหมจ้า
กินดูก่อนจ้า
ส่งมาเลยจ้าเรื่องกินไว้ใจนิวจ้าพี่พูนกลัวระวังตกจับดีๆพี่ ต้องชิมดูก่อน
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวนะ
ไม่เปรี้ยวแต่ก็ไม่หวาน
อือหือ อร่อย
ไฟป่า ไฟธรรมชาติ
คือต้องลองอ่ะ เดี๋ยวให้ตากล้องลองก่อนนะ กินก่อน <laughs>
อะไรอ่ะ
หวานตาไหม
อืม
พี่หลิมไปใกล้ๆพี่พูดเลยค่ะ
หน้าหงิกหมดเลย หวานมาก หวานหวาน
พี่พูนคะ
จ๋า
EP นี้จุ๊บเมีย สักจุ๊บหน่อยนะคะ
แน่
ได้มาไฟแล้ว ก็ทุเรียน ไปด้วยนะพี่บุญ เดี๋ยวหนูถือให้ โอ้ยนี่ไงอันนึง นะคะเยอะสองอย่างแล้ว กว่าเราจะเดินไปถึงตรงนู้นน่ะเราก็จะได้เต็มมือพอดีแล้วเรากลับบ้านเราก็ไม่ต้องซื้อนะคะ <laughs> ใช่ไหมพี่บุญ
ใช่
อันนี้สับปะรดด้วยนะคะสับปะรดพันธุ์อะไรนี่พี่บุญนี่
อันนี้ สวีเหรอ
ไม่ใช่
สวี
น่ารักอ่ะเดี๋ยวเราก็จะเดินไปถึงโอ้มีมะม่วงด้วย
ใช่
มะม่วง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 
ม่วงเมลอน
มะม่วงเบา มะม่วงเบาเบาจริงไหมพี่บุญไหนมาจับดู
โอ้ยร่วง
เบาไหมนี่ ก็ไม่เบานะพี่
เออ
ไม่เขาเรียกมะม่วงเบา ไป กว่าจะไปถึงโน่นก็พอดีนะจะเต็มตู้เย็นบริษัทนะคะ เงาะเงาะ ทำไมเงาะมันยังไม่สุกอะพี่บุญ
ยังเลยจ้า อีกประมาณเดือนหน้าเดือนหน้า
มีฝรั่งด้วย ก็อย่างที่นิวบอกนะคะสวนพี่บุญกับพี่หลิมเนี่ยก็คือปลูกโกโก้ในส่วนผสมนะคะทีนี้ก็มีทุกอย่างเลยมีมะฟงมะไฟทุเรียนมะม่วงบงมะม่วงเบามะพร้าวหมากหมึกนะคะเยอะแยะไปหมดนะคะทีนี้อย่างที่นิวบอกไว้นะคะว่า ที่เนี่ยเขาเลี้ยงปลาด้วยทีเนี้ยการเลี้ยงปลาในบ่อธรรมชาติมันเคยนอกน้ำไหมพี่พูนปลานิล
ไม่นกนะ
ไม่เคยนอกน้ำนะคะแต่ว่าของพี่พูนก็คือแกจะให้ความสำคัญในเรื่องของน้ำเป็นอันดับแรกนะคะที่ตรงเนี้ยประมาณเกือบ100 ไร่พี่พูน
ประมาณ60 กว่าไร่เอง
60 กว่าไร่แต่มีบ่อน้ำอยู่ประมาณกี่บ่อ
7 บ่อจ้ะ
7 บ่อเลย นะคะมีบ่อน้ำอยู่ประมาณ7 บ่อนะคะแล้วทุกบ่อเนี่ยพี่พูนก็จะเลี้ยงปลาไว้หมดเลยนะคะทีนี้ Southern thaicocoa มองว่า ปลาเนี่ยปกติยิ่งช่วงนี้โควิดนะคะการที่จะเอาปลาไปขายในตลาดสดเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงเราก็เลยศึกษาในเรื่องของการทำ frozen นะคะส่งไปออกไปที่ตะวันออกกลาง วิธีเดียวนะคะที่จะรู้ว่าไอการเลี้ยงในบ่อธรรมชาติเนี่ย มันจะ ให้ผลผลิต เอ้ยไม่ใช่ให้ผลผลิตสิเขาเรียกว่าอะไรอะ คุณภาพนะมาตรฐานปลานิลมากน้อยแค่ไหนนะคะการเลี้ยงดูเนี่ยมันก็ เลี้ยงแบบบ้านๆนะพี่บุญ
จ้ะ
บางทีข้าวเหลือในหม้อพี่ก็เอามาโยนให้มันนะ
ใช่
ใช่ค่ะก็มาดูว่าเลี้ยงแบบ สะอาดสะอาดเลยเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราจะจับขึ้นมาว่าบ่อเล็กๆไซส์แค่ประมาณกี่เมตรนะพี่บุญ
ตัวนี้กี่เม็ด
ประมาณ10ถึงไหม10 คูณ 8
ประมาณนี้นะ
ประมาณ10 คูณ 8นะคะบ่อเดียวเราจะลองจับขึ้นมาดูก่อนว่าถ้าเราจะเอาไปส่งออกตะวันออกกลางไซส์มันจะเป็น5 ขีดถึง8 ขีดเนี่ยมันจะได้เยอะมากน้อยแค่ไหนแล้วมันมีลูกปลานิลเยอะแค่ไหนนะคะถ้าเกิดว่ามันเยอะนะคะ มันเกินความจำเป็นของที่นี่
อืม
ที่นี่ก็จะจัดจำหน่ายให้ในราคาถูกๆนะคะให้พี่น้องชาวสวนในแถวนี้นะคะบ่อท่านว่างๆก็มาเอาไปเลี้ยงนะคะแล้วก็เอาไปขายเข้าห้องเย็นที่เซาเทิร์นไทยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจับปลาเราก็จะเอาไปปล่อยในบ่อข้างล่างเป็นบ่อใหญ่นะคะ ซึ่ง ตอนนี้ตู้ห้องเย็นนะคะของเซาเทิร์นไทยสั่งลงมาทั้งหมด6ตู้นะคะ
ได้หนีได้ปะ
เป็นตู้ทุเรียน4ตู้ตู้ปลานิล2 ตู้นะคะ
โน้วันนี้ละโคตรเลย
จะทำ frozen ไซส์5 ถึง 6 ขีดนะคะ ที่ส่งเข้าตู้คอนเทนเนอร์ก็จะเป็นไซส์ประมาณ นี่ไซส์นี้ อันนี้ประมาณไม่ถึงนะพี่บุญ นี่ประมาณ3 ขีดไหม
ประมาณนี้ นี่5 ขีด นี่ครับ เอ้ยประมาณ4 ขีดมัน
4 ขีด วันนั้นไซส์ B เราเป็นไซส์4 ขีดใช่ไหมพี่หนิง B เนี่ยคือ4 ถึง 6 นะคะ
ยกมานี่เลยยกมานี่เลย
เกรด A นี่ก็คือ6ขึ้นไปจนถึง8นะคะ ซึ่งเขาไทยซื้ออยู่2ไซส์
แล้วนี่เลย
นะคะ6 ถึง 8อันนี้ก็ไซส์4เยอะเหมือนกัน อันนี้คือปลาธรรมชาตินะคะเนี่ยพอฝนตกลงมาหนักๆมันก็จะไม่ค่อยน็อกน้ำเหมือนปลากระชังเท่าไหร่ อันนี้ปลาอะไรเนี่ยพี่บุญ
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนนี่มันใจสอด
ทำปลาส้มนะ มันเลอะเลย
จับตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวเล็ก
รอบที่แล้วอ่ะโดนแกล้งมันลงไม่เป็นท่าไง
ปล่อยน้ำ
ถ้าว่ารอบนี้ขอให้ลงเป็นท่าหน่อย ได้ปลานิลมาเยอะนะ ได้หอยเชอรี่ด้วย
หัวน้ำเลย วางดีๆนะ
แต่ว่าปัญหาคือตอนนี้ไม่มีน้ำอาบ ต้องมาลงบ่อนี้ต่อนะคะ เพราะว่าน้ำประปาไม่ไหล น้ำ ค่ะตอนนี้ก็จับปลาขึ้นมาหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เผาปลาไว้ เดี๋ยวจะมากินปลากันปลาก็ ฝนก็เริ่มตกนะคะ หิวแล้ว ไปกินปลากันค่ะ ใช่ค่ะ เปียกนะคะ เราก็เปื้อนด้วย แล้วเขาก็ไม่ให้นั่งหน้าด้วยนะ เนี่ยมันอยู่อย่างนี้ ท้ายรถนะด้วยความอนาถา โอ้ย
นี่คือการลักลอบนะครับ คิดค่าหัวคิว ปลาข้ามชายแดน